เออ นั่นแหละเอาอย่างนั้นแหละ
โอ้ย ลึกเว้ย
สาวเลยสาวเลย ช่วยส่องช่วยส่อง
โอ้ยไปใหญ่เว้ยไปใหญ่เว้ย ไป
ค่อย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 
ไปใหญ่เว้ยไปไหน
มีเหรอมีไปไม่ใหญ่ไหมอยู่ป่ะ อยู่เปล่า ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยดูนั่นอยู่ด้วย ค่อยโอ้โหเยอะเว้ย โอ้โหโดดใหญ่เลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอุ้ยไอ้อะไรวะ โอ้โหอะไรวะไอ้ช่อนเหรอ โอ้โห ปลาช่อนเหรอ
อุ้ยไม่ใช่ช้อนหรอก ไอ้ส่งไอ้ส่งไอ้ส่ง
ช่อนไอ้ส่งไอ้ส่งไอ้ช่อนไอ้ส่งเหรอ
อุ้ย ไอ้นั้น
อะไรอ่ะ
โดนเงี้ยงปลา
เงี้ยงปลามีเงี้ยงด้วยเหรอวะปลาอะไรวะ
เงี้ยงปลาแล้วก็วัด โอ้ยเจ็บ
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บที่บ้าน
โอ้ยได้ปลาช่อนด้วยนะเนี่ย
ไอ้ถุง
ใส่ถุงใส่ถุงโอ้ยปลาเล็กเต็มเลยเว้ยปลาขาวเต็มเลยเว้ย
โอ้ยเจ็บเลยกู
โอ้โหเลือดเลยเว้ย
เจ็บ
นี่นี่นี่
อือ
เงี้ยงปลาสังวาสทิ่มเลือดออกเลย
ไม่เห็นปลาไงมัวแต่มัวแต่มองปลาใหญ่กูปลาใหญ่หาย โอ้โหปวดที่บ้านเลย
นี่เรามาหว่านแหกลางคืนกันนะเนี่ย
อืมบ้าตะปูนี่ง่ายเบ้เลยไอ้ตะปู
อืมฮะ โอ้ยเดี๋ยวเกือบทิ่มให้เอาลบๆไปข้างนี้เอาขึ้นอยู่ขึ้นบนได้ไหม
อืม
ขึ้นบนเลยเออ
ป้าพี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะช่วยถือช่วยถือ
ตัวใหญ่ปะ
อืม
เจ็บมือ เลือดอาบเลยกู
เอาถ่ายคลิปไปด้วยไง
อือ โอ้ลืมว่ามีปลาทางกวัด
เดี๋ยวดูว่าผลงานว่าวันนี้เราจะได้กันสักกี่ตัว
อือ
ให้ดูกันโอ้โหตัวนี้
โอ้ยนี่ไงนี่ไง
นะตัวไหนนู้นป่ะ
นี่ไง
ไอตัวที่ทิ่มอ่ะ
อืม
อ๋ออยู่นั่นเอง
โอ้โหเจ็บที่บ้านเลย
บอกแล้วมันต้องโดนมันต้องโดนไอเนี้ยไอนี้มันตามตามลูกปลานี่นะ
กินลูกปลา
ตามกินไอไอ
อืม
ปลาปลาขาวเพียบเลยว่ะ
ปลาข้าวเพียบ
อืม เต็มเลยอ่ะ
ผมไปนั่งทำคืนนี้คืนนึง
<laughs> โอ้เนี่ยตัวตัวกำลังทอดกรอบเลย
เออ
เอาปลดก่อนปลดก่อน เดี๋ยวดูว่าคืนนี้เราจะได้ผลงานเท่าไหร่ โอ้ยมันสั่ง
โอ้เลือดขนาดในป้าผมมือผม
เฮ้ย จำจำที่ด้วยนะจำที่เดิมไม่ได้
ไม่ตามที่ไปนู้น
เออขยับ ขยับไปอีกหน่อยหน่อย ผลงานไปฝาก โอ้โห
เจ็บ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 ตรงไอ้ทางวัดเนี่ย
ขาว สังวัตที่มือนี่
ตรงมันมีปลาใหญ่มันดึงปุ๊บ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 เลย
อืม
จะลงไปงมอยู่แล้วผมกลัวทั้งวัด
นี่ไงมันมันตามไงไอตัวไอ
อืมเนี่ย
มันตามมันกินนี่แหละกินไอปลาข้าวเนี่ยกินลูกปลาเนี่ย
ผมจะลงไปงมกลัวทั้งวัดที่ผมเลยไม่ลง
อืม
เนี่ยทั้งวัดมาเลยเนี่ย
โอ้สังวัดเยอะนะ
ขึ้นมาแล้วกวางหมด
ใส่ไปใส่ไป ใส่ไปใส่ไปใส่เดี๋ยวออกเดี๋ยวออก เดี๋ยวออกเดี๋ยวออก
ตรงนี้
ใส่แล้ว
ไหนอ่ะ
นี่ไง เอา ขนมปังอ่าโยนนี่โยนไว้เลย ประมาณสัก ไม่ต้องนานนะเนาะ
ห้าที
เออ ห้าห้านาที เดี๋ยวดูอีกลูกดูอีกลูกนะเดี๋ยววิธีทำ เอา ขนมปัง ห่อหินแล้วก็โยนนี่
ไปปลาลูกปลาใหญ่เข้ามากินปลาเล็กอีก
ใช่ เอาละครับเตรียม ช็อตต่อไป ขึ้นแห่รอเลย
เวิร์กทีนี้
อย่างทีเนี้ยนะ ขอแบบขอแบบมีไซส์แบบเมื่อกี้นะ นี่ ถึงเหรอวะ ใช้ตรงที่โยนป่ะ
แบบนี้จำไม่แง่นี่วันนี้เรื่อง
อ๋อ เมีย โดนไหม
เออตีนั่นแหละ
ค่อยๆค่อยๆโดนไหมล่ะ ก็อ้อมไปอ้อมไปปลดเอา ไม่ลึกหรอก เปียกก็ไม่เป็นไรเปียก เออเปียกก็กลับอาบน้ำใหม่ได้
ไปเอาไปเอา
อ่ะ
โอ้ยหน้าเว้ย
เดี๋ยวก็ลดน้ำ มีไหมมีโดนไหม นี่นี่งมอะไรงม งมคอไปตีนแห่อะ
โอ้โหหินก้อนใหญ่ๆนั้นเลย
โดนไหมมีโดนไหมล่ะ
ฝาเรามี
อย่างนี้ก็ดึงไม่ได้ดิ
ดึงได้กดให้มันหลุดขึ้นมา
อ๋อค่อยๆไล่ๆให้หลุดหินแล้วดึงอ่ะ
หินก้อนใหญ่มันเยอะ เดี๋ยวไฟก่อน
ดูดูผลงาน
วัดที่มือ
ดูผลงาน วันนี้น้ำค่อนข้างลงเลยเนี่ยเรามาหว่านแหกันเขื่อนแม่กลองนะครับ เอาไปฝาก เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ที่ติดตามดูอยู่ มากับเซียนยาเซียนยาเซียนแห่เซียนแห่มือโปร แต่ว่าโดนไอ้นี่ไปแล้วโดนสังขวาสไปแล้ว
ไม่ต้องห่วงปลาใหญ่
เออห่วงปลาใหญ่สังขวาสทิ่มมือเลย เฮ้ยอะไรวะไอตัวนี้ยาวๆแล้ววะ
ไอ้นั่นไอ้ตัวตรงนู้น
โอ้ยสลูกนุ้นเลย โอ้โห
หนาว
หน้า เดี๋ยวเดี๋ยวตามตามดูผลงานช็อตที่สอง
หนาว
ช็อตแรกเราได้ปลา ปลาอ่าตระกูลเดียวกับปลาช่อนน่ะเขาเรียกปลากระสง
กระสง ปลากระสง
ปลากระสง
ตัวมันจะเขียว
ปลากระสง ออกหนามไม่ออกหนาม <laughs> เนี่ยผสมไม่ออกหนาม <laughs> ส่งจะออกหนาม โอ้ยแจ่มเว้ยไอ้นี่ก็ใช้ได้อยู่ไอ้ซอยไซลูกนุ่น
อืม
เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆอืมว่าซอยลูกนุ่นนี่ไงนี่
เรานุ่นท่องตัวได้ไหม
โอเคอยู่นะพอได้กินเนี่ยโถ่ นะวิถีชีวิตบ้านๆอย่างเราบ้านนอกอย่างเรา
โอ้กี้กี้ที่ทอดเสื้อเอ้ยหนาว
นะ เห็นว่าโอ้โหนะผลผลงานช็อตแรกหรือช็อตสอง โอ้โห
ดีนะช่วงนี้ไม่มีเรื่องอะไรว่าเราตั้งแต่วาด
อืม สังว่าก็ไม่ไหววะ <laughs> ทิ่มมือ
ที่มือทิพย์ได้เลย
เออดีเว้ยได้ไอ้สลูกนุ่นนั่นเลยเว้ย
อืม
ไอ้นี่ปลาปลาตัวนี้ตัวกินอร่อยนะไอ้สลูกนุ่นเนี่ย
อร่อย
นะถือไอ้นี่ให้ป่ะใส่แห่ป่ะ เซียน เซียนแห่แล้วครับ เซียนยาเซียนยา
ทอดมาตั้งแต่อยู่ปฐม
นี่ ทอดตั้งแต่อยู่ประถมจน นมมหาลัยอย่างนี้ป่ะ <laughs> โอ้
อืม
นี่นะตัวเล็กตัวน้อยก็ไม่เป็นไร รอบนี้เฮ้ย
นี่แหละกินดีก็อร่อยกว่าปลาใหญ่แคลเซียมเยอะ
อืม
แต่หนาว
เริ่มหนาวแล้วเนี่ยลมโชยๆ
ลมโชย
เฮ้ยแต่วันนี้ดีว่ะท้องฟ้าปลอดโปร่งเว้ยไม่มีฝนว่ะ
ตรงนี้ยังคิดว่าฝนจะตกให้มันมืด
อืมอืม เอาละเดี๋ยวเราตัดไปก่อนเดี๋ยวไปดูอีกช็อตหนึ่ง
ๆเออ
น่าจะได้ประมาณสัก สี่ห้าทีแล้วมั้งนะ
โอ้ยไปได้ได้ได้มุมเดียวเอามุมนู้นมุมนู้นมา
เออ ใช่ใช่มันต้องมันต้องขยับให้ให้
อาป้าเทศผมไปป้าที่ผมโยนอาหารทิ้งไว้ก่อนดีกว่า
ให้ให้ ให้ห่างไปอีกหน่อย
โยนอาหารทิ้งไว้ก่อนดีกว่า เลี้ยงปลา
ยังป่ะเฮ้ยยังไม่หมดอีกเหรอ
เฮ้ยผมเอาทิ้งแล้วมันค่าอยู่กับเท
อ๋อ ช็อตที่สองผ่านไปเดี๋ยวเราจะหว่านช็อตที่สามให้ดูอีกนะ ดูว่าช็อตที่สามเราจะได้ ตัวเป็นที่ว่าเป็นไซส์ไหม จะได้ปลาไซส์หรือเปล่า
ปลาไซไม่ชอบเลยชอบไซชอบคอ
นั่นไหมไซส์ซอกคอโอ้ยโอ้พระเจ้าประคุณหัดธรรมะธรรมโมเหมือนพี่บ้างดิ น้องเอ้ย ดูพี่เป็นตัวอย่างอะธรรมะธรรมโมอะ เฮ้ยจำเนื้อได้ว่า โคม ตามตามเฮียแฉะด้วยว่าโห แองกองเกือบหลุดมือ ใช่แน่นะ เนี่ย จำแง่ได้แน่นะ
ป่าดิ
เลย
โอ้โห
ปลดก่อนปลดก่อน
นี่เลยหิน มีคนละอย่างนั่นหิน โอ้ดูท้อง
ไอ้ไฟฉายที่เราถือที่ก็เสื่อมเลยนั่นด้วย ไฟหมดไวทวะ เออว่ะ
โอ้โหหนาพึ่งคอ
ฮะ
หนาพึ่งคอ
จริงว่ะ
ลุกลงไปพึ่งคอเลย
มันลุบเหรือมั้งใช่มันมันลุบ
มันลุกมันเลยบุกไม่ได้ไง
เออ
เดี๋ยวนี้
เยอะนะ มาขึ้นมาขึ้นมาไอ้ไฟฉายไฟหมดเลย โอ้ เดี๋ยวพักเดี๋ยวก็เหมือนสว่างกันได้ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
ผมกล้าท่องถามกลัว
อืม
หัวขวด
เสียท่าเลย
ตัวหินไปน้ำตก ไป ลบน้ำตกหิน
เห็นไหมดูผลงานช็อตอันนี้ช็อตที่สาม รอบที่สามในการหว่าน ดูว่ารอบสามเราจะได้เท่าไหร่เฮ้ยดีเว้ยโอ้โหว่ะแจ่มว่ะเออแจ่มเว้ย
เดี๋ยวเอาทุ่งมานี้
ในถุงนี้ได้ เฮ้ยเป็นตัวเว้ยเป็นตัวเว้ย ไอ้นี่นั่นเลยว่ะไอ้สร้อยลูกนุ่นนั่นเลยว่ะ ตัวกำลังแบบ
เขาเรียกว่าว่านว่านทิ้งเยื่อไปก้อน
เออตัวกำลังน่าทอดน่ากินนั่นเลย โอ้มากมาย
เดี๋ยวทิ้งเยื่อก่อนทิ้งเยื่อก่อน ดีไงทิ้งเยื่อนั่นดูฟังนุ่งเข้าดิ มาดูแล้วมัน มันลึก
ปั่นเหยื่อใหม่ปั่นเหยื่อใหม่ใช้ขนมปังครับขนมปังป่นนี่แหละแล้วก็ห่อกับก้อนหิน ห่อก้อนหินแล้วเราก็โยนโยนแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสัก
บทบาทเสร็จ
สามบทปลาเสร็จอะ ประมาณสักสี่นาทีมั้งสามสี่นาทีแล้วก็มาหว่านเอา
เฮ้เฮ้
ใช่ใช่ นี่ครับ เราก็จะโยนทิ้งเอาไว้อย่างเงี้ย ปลดปลาก่อนรอบสาม
เห็นไหมจอมันเลย
รู้สมั่งว่ามากับเซียนยา มือแห่ชะกัดชะกัน
โอ้หนาเมื่อกี้ก็ตีนแย่มันลูกตะกร้าตีนแย่ไปทั้งดอก
เราอาศัยมาแอบ แอบดัง แอบดังตอนกลางคืนไงกลางวันไม่กล้าเปิดเผยตัวตน แต่ช่วงนี้ด้วยเนี่ยช่วงนี้โควิดด้วยไปไหนไม่ได้เลย
กลางวันร้อน กลางวันร้อน
เออกลางวันร้อนด้วย ในเมื่อเกิดสถานการณ์โควิดเราก็ต้องมาหากินแบบนี้ชีวิตวิถีคนบ้านนอกครับ
ไม่อดตาย
ไม่อดตายให้อยู่ยังไงก็ไม่อดตาย
หากินเป็นเดี๋ยวไม่มีคำว่าอดตายอยู่มันเนาะ
ใช่ใช่
ข้าวปลาก็ได้กินผึ้ง
ใช่
กินหน่อไม้กินใบเปาะ
ไว้ ไว้เดี๋ยวตีพึ่งอย่าเอ้ยหมดหน้าเลยมั้งช่วงเนี้ย
หมดเลยก็ยังพอได้อยู่แต่น้ำไม่ค่อยเยอะแหละอืม
พอได้ไหม จะจะดูอีกทีก็ได้อะไรวะเห็ดโคนป่ะ
อืมเห็ดโคน
เห็ดโคนบ้านเรายังไม่ออกนะเขตอื่น
โอ้เมื่อปีแล้วห้าบาทต้องถึงห้าหกสิบโล
เออ ไม่เขตเขตอื่นก็ออกแล้วไหมเขตทาง
นี่มันเห็ดนี่เห็ดเดือนห้าเดือนหกออกเลยเห็ดอื่น
เออแต่แต่ว่าบ้านเรายังไม่ออกเห็ดโคน
มันยังไม่ใช่เห็ดปี นี่มันเห็ดเดือนห้าเดือนหก ไม่อร่อยหรอก
อืม
เมื่อปีแล้ว ผมได้ตั้งหกสิบโล
โอ้โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย รอบรอบนี้ก็เยอะเหมือนกันได้หลายตัวนะเนี่ยเออ
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
ได้ไซส์ดีด้วยไอ้สร้อยนกเขาเนี่ย
เรา เราเวียงไว้นานไงรอบนี้
เนี่ยทำเป็นเล่นไปนะแป๊บเดียวนะเห็นไหมได้เพียบเลยนะหนุ่ย โอ้ผลงานนี่ไม่ไม่น้อยเหมือนกันนะเนี่ย
เนี่ยถ้าเกิดไม่มีหินใหญ่มันจะอาจจะได้มากกว่านี้
อืม
ปลาแห้มันค้างหิน โอ้ปลาพวกนี้พอออกตัวมันทักแถวออกเลยนะ
ใช่ใช่
มันไปเป็นแถวพวกนี้ ผมเคยดำยิงเนี่ยพวกนี้มันจะมาเป็นฟูงเป็นแถวทักแถวมาเลย
อือฮึอือฮึ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่กล้าดำแล้วกลัว
อืม ขอเก็บก่อน
กลัวไปเจอไอ้เค
โอ้โหเราเนี่ยแหละพ่อไอ้เข้เลย
เดี๋ยวนี้มีข่าวเจอไอ้เคกันบ่อยไม่กล้าดำแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้เข้นี่มันมันปกติมันไม่มีนอกจากมันหลุดจากบ่อไปอะใช่ไหม
อืม
หลุดจากบ่อเลี้ยง
เนี่ยเราไม่กล้าดำปลาเลยเนี่ยปืนควันเป็นแนวเลยฟ้าที่แพงแพงบ้าน ไม่กล้าลง
นี่ดำดำดำไปแม่งไปเจอแขกไม่ได้รับเชิญใต้น้ำ
ขึ้นไม่ทัน
ขึ้นไม่ทันอีก ถึงกับขั้นว่า
ถึงต้องทิ้งปืนไว้น้ำเข้าฝั่งอย่างนี้
ทิ้ง ทิ้งปืนเอาตัวรอดก่อน โอ้ยได้หลายตัวเว้ยรอบนี้ หนุกหนุกหนุก อยากได้กับข้าวเราก็มานะเราก็มาหว่านแห
อืม เนี่ยถ้าไม่ทดนะก็ ซับเลยพอเกมบุตรซับเป็นก้นนะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวซับปลาซับนก ดูปลาทู
ใช่
ทำปลาซับนกแล้วก็ผัดเผ็ดแต่ไม่ก็แกงผัดพริกแกง
นี่แหละนี่แหละ ตรงนี้จะเป็นเขื่อนแม่กลองเขื่อนแม่กลองแต่ว่าในวันนี้น้ำลงเยอะ ก็เลยแบบ ปกติแถวๆเนี้ยมัน
อุ้ย ลงมาไม่ตกห้าหกเมตรเนี่ย
เออปกติตรงนี้น้ำมันลึกไงทีนี้ เวลาน้ำลงมันก็ทำให้มีหาดถ้ามีหาด
เนี่ยเรา เราตีเราเพียงเยอะเนี่ยเราปลดปลาเสร็จเราก็เวียงต่อได้เลย
เออพอมีหาดเราก็สามารถมาหว่านไอ้นี่ได้หว่านแหได้
นี่เราเวียงต่อได้เลยพอเรา
ทิ้งเหยื่อทิ้งเหยื่อไว้ล่วงหน้าแหละ ช็อตนี้ยาวๆครับ
ปากมีหกร้อยห้ากินคุ้มเรื่องตัว
หกร้อยใช่ไหม
อืม
โอ้คุ้ม นอกนอกจากว่าไปโดนหนามคาดอย่างเดียว
หมด
<laughs> ถ้าโดนหนามคาดก็คือไม่คุ้มแล้ว
ดำอย่างเดียวต้องดำพูดเดียว
เออ
อย่าดึง ติดต่อติดไม้
เฮ้ยตามแนวได้ป่าวะ
ได้ไม่ต้องเคยถึงบ้างไว้
อ๋อก้อนหินวางไว้
ติดต่อติดไม้ดำอย่างเดียวอย่าดึงดึงก็อะไรก็หมด แค่นี้ได้มันลึกด้วย
รอเซียนรอเซียนแห่เราขึ้นแห่ก่อน เอาละครับ
นี่
นี่ ตรงนี้ เฮ้ยโคม
ปานเล็กปานเขาเรียกว่าปานจอมอีก
โดนไหม
โดนนี่โดนตรงนี้นี่
อืม
เขาเรียกปานจอมอีกนี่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 
อ๋อ
เฮียตีแค่คาดแน่เลยออกเลย
ทำไมอ่ะ โอ้แสดงมันต้องมันต้องมีรูดิรูที่มันขาด
เออเออบางทีไม่ใช่ลูกบางทีตามอยู่ล่างแห่
มีไหมมีตัวไหม
โอ้โห
ฮะลึกเหรอ
มันเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ
ลุกมาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวได้ไม่ต้องมาชิดไม้นั่นเกินนะน่าจะได้อีกที
โอ้ยแต่มันคิดมากไม่ได้ที่ติดกับเทส
ใช่ใช่
ติดกับเทสกับที่บ้านเลยแห่
ใช่
โอ้โหที่นี่ ติดไอ้พวงเลยนี่
ได้ตัวหรือเปล่า ติดไงหินเนี่ยอุ้ยเฮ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 ้ยโดดเว้ย โดดเว้ยโดดเว้ย
ไอ้หินไว้อย่างนั้นเลย
อืม
ป๋าเอาหมดเลย โอ้ยหินมากมาย
มีไซส์เหรอเนี่ย เอ้ยแง่นี้หินหินจะใหญ่กว่าด้านนู้นนะ
โอ้โห
เฮ้ยอะไรวะ เฟี้ยง
เออไม่เสียงมันโดนไปจากเอ๊
อ๋อ
มันอยู่หลังแห่
งมงมงม
ผมสิอย่างนั้นเลย
หรือว่า
ผมว่าแห่มันติดหิน
ไอ้ รอบนี้รอบที่แล้วรอบที่สี่ด้วยนะ ครั้งที่สี่
แห่มันติดหินอยู่
ครั้งที่สี่ดูว่าได้กี่ตัวโอ้โห
ผม
ชายชายแหมติดหินทำให้เอาลำบาก เฮ้ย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 อุ้ยได้สายด้วยเฮ้ย ไอ้ตัวนั้นปลาอะไรวะ
อุ้ย
โอ้โหตัวโอ้ดีเว้ย อะไรวะไส้ลูกนุ่นอ่ะอุ้ยได้เยอะเหมือนกันรอบเนี้ย
ขนาดติดหินออกไปไม่ใช่น้อยนะ
เออแก้มนะเนี่ย นี่ไงโอ้โห
ไอ้พุ่มอ่ะเนี่ย
เฮ้ย
รู้ไอ้พุ่มอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอกไอ้แก้มไอ้บัวไอ้บัว
ไอ้บัวไอ้บัว ไอ้บัวหรือไอ้บัวไอ้สลูกนุ่นมันอย่างเดียวกันปะวะ
อะไรยะ ไอ้บัวบัวมันฟันฟ้าแต่จริงๆก็มีไม้ที่บ้าง
โอ้
ไม้บ้าง
เฮ้ยมีไอ้เบียร์สูบด้วยเนี่ย ได้สูบด้วย นี่สูบไอ้สูบแล้วก็ไอ้นี่ไอ้บัวไอ้บัว ฮะ ไปย้อนไปแง่นู้นดีกว่าหัวนู้นเลย
รู้สึกว่าจะมีพอฟันไปมันต้องมีกิ่งเทสกิ่งเล็กๆอะน้ำมันอะ
ใช่ใช่ใช่
ที่เป็นหักแห้งๆ เดี๋ยวทิ้งเยอะก่อน ไอ้นี่นั่ง
ปลดเลย
ไม่มีไม่มีไอ้วัด
ไม่มีสังกวาปลดง่าย ไอ้บัวตัวนี้ไซส์ดีป่ะ
อืม
ว่าโอ้โหแป๊บเดียวนะนี่ดูผลงานนะ
แกงส้มมะละกอไม่พูด
เออโอ้โห
ว่าเดี๋ยวลง
อันนี้คือครั้งที่สี่นะครับ อุ้ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ยรอบเนี้ยโอ้โหเห็นไหม
เยอะ
ได้ได้ด้วยได้ไอ้ไอ้อะไรวะไอ้สูบไอ้สูบ นี่
หน้าเป็นติดหินเนี่ยหินก้อนใหญ่แบบนี้ให้ ป่าออกไงหินเมื่อกี้ลงหินเนี่ยป่าอยู่ในหินก็ออกมา
แจ่มแจ่มแจ่ม
นี่แหละตัวนี้ที่ดิ้นเมื่อกี้ต้นแห้วดีนะ ตัวใหญ่เนี่ย อืม
บรรยากาศบรรยากาศ
ดู
นี่แหละยามที่มีโควิด นะ อย่างเราก็ประหยัดตังค์ซื้อกับข้าวช่วงนี้เงินทองยิ่งหายากอยู่ยิ่งลำบากลำบนกันอยู่
ผมไม่เคยไปตลาดนัดเลยหากินตามร้านค้าตามในป้ายดง
เออ โอ้ไม่ไหวแล้วเกินจะตายแล้วคนจนจะตายทั้งประเทศแล้วครับต่อไปไม่มีคนจนเพราะคนจนตายไปหมดเหลือแต่คนรวย ตายทั้งประเทศ <laughs> เออ
แกงผึ้งกินมั้งแกงนกกินมั้ง
จะทำไงได้
ห้าปลากินเนี่ย
โอ้โห เรา ไม่ได้รวยเป็นพันล้านหมื่นล้านอย่างกับนักการเมืองนี่
อืม
พวกเราเนี่ยโอ้โหหาเช้ากินค่ำจะตายหมดแล้ว คนต่างจังหวัดถ้าไม่หากินอย่างนี้ก็ตายอย่างเดียวใช่ไหม
คนต่างจังหวัดคนในเมืองกรุงเทพอด
เออ
อย่างเราอดอดยากถือแห่มาน้ำก็ได้กินปลาแล้ว
โอ้โห
โบราณเขาบอกในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวในน้ำมีปลา
ใช่ ใช่ต้องหากิน
จริงนะแห่อย่างเงี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนเอาไงน่ะสิบตัวยี่สิบตัวได้แล้ว
ใช่ ใช่
โอ้โหอยู่ในบ้านเลย
ใครมาแฟนนั้นมาปะ
มาข้างใน
ขึ้นแห่ต่อ
ช็อตที่ห้า
พอดีแหละช็อตที่ห้า รอบที่ห้า
เรื่องลมปากแตกลื่นนะ
รอบที่ห้าครับรอบที่ห้าโยนเหยื่อทิ้งไว้แล้ว
มีสาวๆมาให้กำลังใจนะ
โอ้โห มีนี่ด้วยมีกองเชียร์ส่วนตัวด้วย
ถือปลาถือปลาถือปลา
F เอฟ ซี ส่วนตัวใช่ไหม ไม่ไม่ให้เขาถือป้ายไฟมาด้วย เนี่ย นี่เซียนแห่ครับเซียนแห่
ไม่มีอะไรถ้าขยะเยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผิดแนวเปล่า
พี่ตรงนี้นี่โค้งวางเนี่ย
ผักผักโป่งเลยนี่ไอ้ไอ้ไอ้นี่เยอะป่ะ
ผมโดนว่างเมื่อกี้นี่เอง
อ๋อเฮ้ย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 ปลาใหญ่โดดว่ะ
โอ้น้ำลึกเลย
อย่าให้มันติดไอ้อย่างเดียวติดต่ออย่างเดียว โอ้ไฟไม่พอ ไอเนี้ยไปฉายมาเนี่ยมันเสื่อมหรือไงไม่รู้แป๊บเดียวหมดเลยงงมาก
ว่าอยู่ที่ไหนเลย ไม่ได้ปลาตรงนี้ อยากมาถึงเลย ปลาแล้วนี่นะ
โอ้โห ไม่ได้ตัวแล้วทั้งนั้น โอ้โหไปโอ้โหไปแง่ๆนู้นดีกว่าวะ
โอ้โห
โอ้โห รอบนี้เจ๊งยาวเลย
ตาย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 ไม่เอาแล้ว
ขยะเพียบเลย โอ้โหตาย
ไอ้ผมเก่งอะไรเนี่ย
ฮะ โอ้โห
กูฉี่เป้าไม่ได้เรื่องเลย
ฮะ หมดแล้วพอดีเราก็หมดเยื่อพอดีได้อีกรอบมันก็หมดแล้ว
ตาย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 
ตายติดไม้เงี้ย โอ้โห หมดหมดอย่างนี้หมด เจ๋งเลยรอบนี้มีแต่ขยะ พอมีตัวป่ะ
มีกี่ตัวยากนะ
เออ มันไม่ปามก็ใช้ได้แล้ว โอ้โห
แค่ตบด้วยขยะเข้าพวกไอ้เทเนี่ยมันจะมาคุณบนช่อง
โอ้ เอา เอาขึ้นมาทำปุ๋ยหมักหรือไง ให้เอาปลาไม่ได้ให้เอาขึ้นเอาขยะไปทำปุ๋ยหมัก
นะ
<laughs> โอ้โหพระเจ้าพระคุณ เพียบเลยคราวนี้
ขยะนะ
ไม่มีอะไรเลยไม่ใช่ปลาครับขยะล้วนๆ แกะ
โคตรตาเลือก
แกะน้ำมืดอ่ะ โอ้โห
ใครชี้เป้า
มันจะกลางคืนตื้นๆ
แต่ตรงอื่นทอดมาแล้วไงป้าบอกว่าตรงนี้ยังไม่ทอด
แม้บางทีไปไปซ้ำตรงเดิมมันไม่เข้าเออมันต้องประมาณว่าต้องไม่ไม่ซ้ำมันตรงเดิม โอ้ยพอพอมีไหม ตาย ติดมาตัวเดียวแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยเอาละปิดช็อตตรงนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวเออ
ปิดก่อนเถอะปิดครึ่งชั่วโมงยังไง
ใช่ <laughs> โอ้ ดูผลงานหลังจากหว่านเสร็จ ว่าเราได้อะไรไปบ้าง หมดแล้ว โอเคครับ นี่คือปลาที่ได้หลังจากหว่านเสร็จแล้ว เราก็จะกลับบ้านกันแล้ว นี่ นี่